มาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ เริ่มนะครับครึ่งเวลาแรกเสมอกันที่1-1สีฟ้าหมู่ 4A สีม่วงหมู่ 3B
ขอให้มันถ่ายรูปให้
โอ้โหนี่ นพดลมุกดา ไปได้ไหมโดนลุมอาทิตย์ยับแย่งไป ดีเลยคำชำจับบอลออกไปครับตรงนี้ กีฬาก็มีด้านหลังก็มีฟุตซอลด้วยครับใครที่ชอบกีฬาฟุตซอลด้านหลังมีครับ สันติชัยขอนทองเปิดไปให้อาทิตย์ยักษ์เกี่ยวบอลลงได้ครับจ่ายมาติดโดนลงอ้าวลูกมาถึงหมายเลข10พิเชษสุขดีพิเชษขึ้นหลังให้อาทิตย์ยักษ์ ดีแล้ว จ่ายมาให้นพดลมุกดา เกี่ยวมา ถึงหมายเลข6หมายเลข6ของน้องครับพีรศักดิ์เอี่ยมคำครับ มงคล เราเปิดมาได้ครับ เทคมาได้ครับอนุพงศ์ออกขจร มาที่เรืองศักดิ์ ศรีคำ โดนสกัด ออกมาครับลุง ดีเดชมงตั้งไว้ให้กับนพดลมุกดา โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
เมียวเมียว
เสมอกันที่1-1
เมียว ไอเอิง ที่ไม่เห็น อยู่
เริ่มเกมใหม่ครับธีรศักดิ์เอี่ยมคำเปิด
ไม่รู้ว่า
ติดรณรงค์ไปอนุพงศ์มาเอาบอลลงได้ครับ มาให้นพดลมุกดา ไม่ทันครับผู้สาวตัวไม่ได้ครับ นาเรนหรืออะไรเนี่ยนาเรน ครุฑทิน โอ้ลายมืออ่านยากมาก
หมู่สามใช่ไหม
เวลาเขียนชื่อเอาคนที่ลายมืออ่านง่ายๆหน่อย
แยกลายไทย ยอมฉันยอม ที่อ่าน
แต่มุมของหมู่ 3B พิเชษ เปิด อาทิตย์ยักษ์ เราตามอะไรครับเรืองศักดิ์ศรีคำจังหวะโต้กลับของหมู่ 4A บ้าง เรืองศักดิ์
อะ กำลังอยากกำลังเนี้ย
จ่ายมา
กำลังเนี้ยเร็วหิว
เริ่มเกมใหม่ครับได้ฟาวครับทางฝั่ง หมู่3B ธีรศักดิ์เอี่ยมคำเปิด
พี่เลิศนะพี่เลิศ
เกียรติศักดิ์ตีเดชปล่อยออกครับ เริ่มเกมใหม่ครับหมู่4รณรงค์คำชำออกขวามา เกียรติศักดิ์ เรืองศักดิ์ มาไปถึงสันติชัยจ่ายติดรณรงค์
พี่เทอันเดียวเลยไหมมันจะนายกมันแบ่งไม่ได้อะ
ไหลทางซ้ายให้กับดิเรกคำชำ
นายกเทอันเดียวเลยได้ไหม
ดิเรก เอากลางมาให้รณรงค์ รณรงค์มาให้นพดลมุกดาจับบอลแรกมาได้ดิเรกมาเส้นหลัง โอ้โห ลูกที่สองตามมาเลยครับ
พี่เอาไปนั่งกินก็ได้
นพดลมุกดา จากการเปิดของดิเรกคำชำ ขึ้นนำเป็น2-1ครับ
นายก นายกเอาไปนั่งกินไหม
เริ่มเกมใหม่ครับ เรืองศักดิ์ เปิดไกลมา คู่ต่อไปหมู่ 4B พบหมู่ 6โอ้โหแชมป์เก่าหมู่ 4B
เขาเตะบอลเขาวิ่งกลาง
รณรงค์คำชำตามไปที่ดิเรกยกมาให้กับอนุพงศ์ โดนเอาได้ที่สันติชัย อนุพงศ์จิ้มบอลเปลี่ยนไปถึงดิเรกคำชำ
เอาหมู่ไหนมาเนี่ย
ดิเรกให้มงคล
หมู่สอง
มงคลออกขวามาให้เรืองศักดิ์ศรีคำ
อ๋อก็นึกว่าไปยังหมู่เสริม
เรืองศักดิ์เปิดกลางมาให้นพดลเกี่ยวไม่ถึงครับ เริ่มเกมใหม่ครับธีรศักดิ์ ศรีทำให้อาทิตย์ระยะ อาทิตย์ให้สั้นมาสันติชัยจ่ายไม่ผ่านรณรงค์สกัดออกได้ครับ เหมือนเดิม ยังนำอยู่ครับสีฟ้า
ร้านค้านี่ใส่ลงไปเลยไหมเนี่ย
หนึ่ง
แล้วเราวงเล็บว่าจองล็อกร้านค้า
อนุพงศ์จ่ายอ้อมตัวมาให้กับนพดลมุกดา
แยกต่างหาก ร้านค้าเนี่ย
นพดล ลงไปทางแคบยิงโอ้โหแตกหน้าครับ โอ้โหเฉียบขาดครับตรงนี้ 3-0 3-1ครับ นพดลแฮตทริกครับ
ไปซื้อของน้ำอัดลมสปอนเซอร์มาค่ากับข้าวไป2,000แล้ว
อดีตตัวจังหวัดกำแพงเพชรเหมือนกัน10 กว่าปีที่แล้วครับนพดลมุกดา
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยไม่ได้เลยซื้อเองหมดเลย
3-1
ซื้อเสื้อนักกีฬาไป
โอ้ย จะบอกว่า
อนุพงศ์มองตามมาให้ทีเล็ก นพดลมุกดาครับ นพดลไปทะลุ โดนเกี่ยวครับ
มีตังค์ผู้ใหญ่
หมวก
ได้
ไม่มี
200
ฟาวครับมูซีเอ
ตังค์
แทนที่จะสนับสนุนแดนเซอร์สัก5,000เอาไปลงเสื้อกีฬาหมดเลย
งบประมาณของหมู่บ้านมีอยู่12,000 ตอน
หมวก 200 ใบ
นี้จ่ายไปแล้ว7,000
เพื่อ นักกีฬาแต่ละประเภท้ปีนี้ใช้เสื้อ 250
โอ ให้อะไรเราจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายแล้ว
ฟรีคิกของมูซีเอรณรงค์คำชำ
ที่หมู่เก้าได้กี่พันนะ5,500 5,500วันนี้จ่ายไป2,000แล้วนายก
โอ้โห เอาทางไปไกลเข้าป่าอ้อย
แล้วมันก็ลืมอีกอะ ตอนนี้จ่ายเฉพาะไอ้เสื้อนักกีฬา
ใครว่างช่วยไปเก็บด้วย
5,000 กว่าบาทแล้ววะ
สำหรับนักกีฬาแต่ละสนามนะคะ น้ำแข็งนะคะ อยู่ด้านหน้าตึกนะคะ ด้านซ้ายมือกองอำนวยการนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ
แต่บอกนายกไว้ก่อน
ก็มาเบิกได้ที่คลังนะคะใช่ไหมเหมียวพี่พูดถูกป่าวว่าน้ำอ่ะ
แดนเซอร์ผมนะ พลาแข่งอะผมขอบายแต่จะเล่นอยู่แต่ผมจะเอาคาราโอเกะมาตั้ง เดี๋ยวไปร้องกันเด้อ
เริ่มเกมใหม่ครับบอลที่ออกไปทีมงาน ไปดูด้วย
แล้วก็ไปร้องคาราโอเกะกินข้าว
โอ้พิเชษสุขดี
มันไม่ได้ฝึกกันเลยอ่ะ
ทีมเป่าฟาว ได้ฟาวครับ หมู่3
เปลี่ยนตัว
ต้าครับเบอร์ 10
เอาไปเปลี่ยนตัวเนี่ย
เขียนเลย
แล้วมันติดงานกันเต็มหมดเลยตอนเนี้ย
อ่ะใบเปลี่ยนตัวไม่มีอะเหมียว
คนก็
นี่
อ๋อ
ไม่มีด้วยอ่ะ
อ่ะหนูเขียนให้พี่ก็ได้
เขียนเลยครับเบอร์อะไรนะครับ เบอร์ 11
เข้าก็ออก
ไอ้ต้า
เบอร์
แล้วไปดูวอลเล่ไงกระสุน
11เปลี่ยนเบอร์ 10
11 เข้านะ
11 เข้า
เบอร์ 10ออก ครับผม
ส่งกีฬาทุกทีมเลย
11 บุญเลิศบุญเลิศนำกันแล้วบุญเลิศนำ
ทุกอย่างเผื่อจะได้มั่ง
โพแก้วนะ บุญเลิศโพแก้ว
วอลเลย์บอล2 ต่อ 8
มันส่งไอ้นี่ไม่ทันเนี่ยไอ้ฟุตบอล7 คนเนี่ยลูกชายกลับมาไม่ทัน แต่มันกลับมาอีก4 คนมันบอกว่าพ่อส่งฟุตบอล7 คนด้วย
คู่แรก หมู่ 1A ชนะใช่ไหมคะ
เบอร์ 10 ใครพี่
บอกเขาเตะวันไหนวันที่ 5โอ้โหหมดติดเลยกลับมาวันที่30
เขาใส่เบอร์ผิด
4 คน
เปลี่ยนเบอร์10เนาะ
มันบอก
ชื่ออะไรพี่
ไม่
ตาเรือง
บุญเลิศ
ผมไป 4
ศักดิ์อะ
บุญเลิศ
คนนะพ่อ
ไอ้เบอร์ 10ไอ้เรืองศักดิ์
เอาแค่เบอร์พอเนาะ
4 5 6 7แล้วพ่อหาย3
เอาเบอร์อย่างเดียว
ไม่ต้องเขียนชื่อก็แล้ว
คนน่ะได้ไหม
เบอร์
ไม่ทันแล้ว
จำได้แต่ชื่อไอ้ต้าชื่ออะไรจำรู้
แต่ตะก้อไอ้
อาทิตย์ระยะ
มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ไปได้ไหม
ซัดเบียร์ก็ไปแล้วลังนึง
เรืองศักดิ์เจออาทิตย์ระยะ
โอ้โห บอกอะไรว่าเกือบผู้ใหญ่จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย
ลองยิงไกลครับไม่ตรงกรอบ มีการเปลี่ยนตัวทั้งฝั่งเอหมู่ 4A ครับเอาหมายเลข 10
มันเล่นได้อะ
เรืองศักดิ์ศรีคำออกเอาหมายเลข 11บุญเลิศโพแก้วลงไปครับ
แต่เข้าไปแล้วเนี่ยไอ้บีอ่ะ มาสองทีมแล้วก็นะมันกะชิงกัน
นั่นเลยไปตี
ไม่ได้หวังแต่ได้แน่นอน
เอาจุดสำคัญยิงไปเย็น
ฝ่ายไอ้หลานชาย
แล้วก็ดอนมุกดา
ขับรถมาจากชลบุรีเลยเมื่อคืน
ไม่จำเป็นต้องมีโต๊ะแล้ว
จะมาเตะตะกร้ออย่างเดียว
ตั้งอะไรอ่ะ
แล้วมาเล่นฟุตซอลด้วย
เราต้องนั่งหลัง
ติดลง ลงเปิดกลางให้เด็กครับช้ำ เด็กเอาบอลลงได้ ยิงซ้ายโอ้ไม่ลงกรอบครับ โอ้โห
มันเก็บไปเนี่ยเก็บไปเนี่ย
เอามาเอาคืน
นี่อะไร
เดี๋ยวเก็บไปครับน้ำอยู่ครับสีฟ้าหมู่ 4A 3-1 ตัดสินชัยเปิด เกียรติศักดิ์ตีเดชรับไม่ได้ครับ
เย็นดีเนี่ย
บุญเลิศโพเก้าไปได้ไหม มาให้กับสิเลคำช้ำ สิเลโอ้จับบอลยาวไปครับตรงนี้ โดนสกัด
อีกลูกนี้ไม่มาเหรอวะ อะไรยังไม่ออกมาเลยนะ
มีคนไปเก็บบอลยังไงเดี๋ยวออกลูกนึง เด็กปาดกลางมาอนุพงศ์ โอ้โหทีนี้ ดักไปได้ครับเปิดมาติดรณรงค์ ยิงด้วยซ้ายครับก็ไม่เข้าเหมือนกัน รณรงค์คำทำเปิดไปหน้าประตูโดน จากวงสกัดออกมาบอลยังไม่ออกครับอาทิตย์ระยะ ไปเองครับตรงนี้ แล้วขวาให้กับธีรศักดิ์เอี่ยมคำแต่หนีมงคลมาอาทิตย์แล้วขวาที่เด็กที่มาให้กับ
ก็บอกเวลาล้างงานอย่างนี้
อนุพงศ์ออกขจร
ไม่ได้ตั้งผู้ใหญ่อะ
โอ้โห รณรงค์ยังได้บอลอยู่ครับ
เสียงได้ตลอดแล้วผมมีปัญญาเสียงได้ตลอดเลย พักนี้ไม่ค่อยว่างไม่ได้อยู่บ้านเลย ผมเอารถ โหราคา2.5 ล้านไปจอดไว้ลานปู่อะ
แต่คิวขึ้น
ผมบอกว่าผมขอหยุด3
รณรงค์
วัน เนี่ยเอารถทิ้งไว้ในบ้าน รถนั่นไถออกมาใหม่ฮะ2.5 ล้านรถตู้แอร์ ออกแกะกล่องเลยนะใหม่เอี่ยมเลยนะ แล้วเขาไม่ให้
คู่ต่อไปหมู่ 4B พบกับหมู่ 6
ยาก
ทีมไหนที่มาแล้วและยังไม่ได้ส่งใบรายชื่อมารับใบส่งรายชื่อที่โต๊ะบริการนี่เลยครับ ทุ่มคืนให้ครับ
แต่บอลมันอยู่คนอื่นคุมไม่ได้เหรอ
เขาให้ไปหาผอเนี่ย
อะไรลูกน้ำหรือน้ำแข็ง
นายกหน่อย
เริ่มเกมใหม่ครับ มงคล ออกคืนหลังมาให้กับดิเรกต่อมาที่อนุพงศ์ออกมาจอ อนุพงศ์มา
วันนี้มันยังไม่สำคัญแล้วนายก
ไปแล้วครับทางซ้ายให้กับนพดลมุกดากระชากไปได้ไหม
วันที่ 27อะ
ไม่ผ่านพิเชษ
ตรงไหนอะจริงๆผมจะไม่มาด้วยนะวันเนี้ย
พิเชษ ฝ่ายไม่เสร็จจ่ายมาสวยครับ
ไม่มีผู้ใหญ่มาเลยผมมา
เอาไม่ใช่พิเชษอยู่นี่ครับพิเชษมาเสร็จ
บอกผู้ใหญ่ชวนอะ ลูกบ้านผมบอกไม่ไปไม่มาแล้ว
ครับโอ้อาทิตย์ยิงบอลคานครับโอ้ดังเป้งเลย โอ้โห ผ่านโอกาสไปอีกลูกนึง
ไม่ใจ
ไม่กินเหล้า
บุญเลิศโพแก้วทุ่มมา
จะพูดดัง
มงคลคืนมาให้บุญเลิศ บุญเลิศแต่คืนหลังให้มงคล มงคลเปิดไกลมาไม่มีใครครับ เต็ดธนากรถิ่นฐานคืนหลังไป ให้กับวิรศักดิ์เอี่ยมคำใส่เสื้อวิรศักดิ์เบอร์
มันเริ่มเลย
6บุญเลิศทำฟาวธีรศักดิ์เอี่ยมคำนะ
วันนี้ก็คนไม่น้อยนะ
วันนี้เป็นวันแรกครับกีฬาต้านภัยยาเสพติดของวิไกเกมการกำลังชมฟุตบอลการแข่งขันฟุตบอลครับ
ผู้ใหญ่ชายเดินไหมล่ะ
คู่ที่3หมู่ 4A สีฟ้า หมู่ 3B สีม่วง อาทิตย์ยักษ์
เราจะใช้หาที่เราจะ
อาทิตย์ยักษ์ ลองยิงไกลครับห้ามคานครับ และผู้ตัดสิน สุรเชษฐ์ต้องเข้าไปวิบูลการแข่งขันครึ่งเวลาหลังผลปรากฏว่าทีมสีฟ้าครับหมู่ 4A ก็แมตช์แรก
คน
ทั้งคู่ครับ มาเอาชนะทีมหมู่ 3B ไปได้3-1จากนพดลมุกดา
ข้าว
ทั้ง 3 ประตู
ไปเอาข้าวบ้านไหนมา
13
แต่ไปเอาหมูเก้าแน่นอนเลยเนี่ย
คู่ต่อไปเตรียมตัวลงสนามนะครับ
ในบ้านก็ลุกหุงข้าวตั้งแต่ตี 5เลยนะ
หมู่ 4B พบหมู่ 6ครับ